กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับช่อง Get High Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสปอยมังงะโตเกียวรีเวนเจอร์ใน EP ที่ 176 และ 177 นะครับ ก่อนจะไปรับชมผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำใน EP ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คิคาคุ เอาอีกแล้วนะแก ฮานางากิ แกทำแผนฉันพังไม่มีชิ้นดี ในเมื่อไมกี้ใช้ไม่ได้ ฉันเลยไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากใช้อิสนะแทน แต่คราวนี้แกกลับมาขวางทางฉันอีก คาคุโจ ตายซะ เอ๊ะ อะไรกัน อิสนะ ทำไมอิสนะถึงได้ปกป้องขี้ข้าของตัวเองกัน อิสนะ นายทำบ้าอะไรกัน โถ่เว้ย เป็นขี้ข้าที่รับมือยากจริงๆ พอดีร่างกายมันขยับไปเองอะ ไมกี้ มีบางอย่างที่ฉันอยากจะบอกกับนายไว้ เทนจิคุแพ้แล้ว อิสนะ พอได้แล้ว ฉันเป็นคนพูดมันออกมาเอง นายไม่จำเป็นต้องพูดอะไรแล้ว ฮ่าฮ่า แบบนั้นมันจะมีความหมายอะไรล่ะ อิสนะ นายทำไมถึงเข้ามากันฉันไว้ นายเป็นราชา ส่วนฉันเป็นขยะที่นายจะทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ นายมียุคสมัยที่ต้องการจะสร้างขึ้นมาไม่ใช่เหรอ เพราะงั้นนายต้องเป็นราชาไม่ใช่ไง อิสนะ ยุคสมัยของพวกเราเหรอ เอ๊ะ โทษทีนะ คาคุโจ แต่ว่าชีวิตฉันมันเหลือแค่นายคนเดียวนี่นา มองไม่เห็นอะไรเลย มันเกิดอะไรขึ้นกัน เรียกรถโรงพยาบาล อิสนะถูกยิง ใครยิง เทนจิคุจบแล้ว อิสนะ คาคุโจ ไมกี้ นายบอกว่าอยากจะช่วยฉันสินะ แน่นอน นายเป็นพี่ชายของฉัน ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรแล้ว อิสนะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ฉันบังเอิญไปเจอเธอเข้า แม่ที่ทิ้งฉันไป แม่ แล้วฉันก็ได้รู้ความจริง แม่ ทำไมถึงได้ทิ้งผมไปล่ะ หรือว่าเป็นเพราะการพนันนี่ ชิ น่ารำคาญซะจริง เอ๊ะ แกมันไม่ใช่ลูกฉัน อะไรกัน แกมันลูกติดของผัวเก่ากับผู้หญิงฟิลิปปินส์ ไอ้ผู้ชายไร้ค่านั่น สุดท้ายก็โดนอันธพาลทืบจนตาย ทีนี้คงเข้าใจแล้วนะ แกมันลูกคนอื่น ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดอะไรกับฉันเลย เอ๊ะ นายรู้เรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหม ทำไมถึงไม่บอกกับฉันล่ะ ชินอิจิโร่ อะ ในที่สุดก็รู้เข้าแล้วสินะ แล้วมันยังไงล่ะ แล้วมันยังไง หมายความว่าอะไรกัน เรื่องนี้มันสำคัญมากเลยนะเฮ้ย อิสนะ ไม่ว่าจะมีความเกี่ยวข้องกันทางสายเลือดหรือไม่ ระหว่างพวกเราก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หุบปาก ทำไมนายต้องมาทำดีกับฉันด้วยล่ะ ฉันมันตัวคนเดียวมาตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่หรือไง นายเข้าใจบ้างไหม ชินอิจิโร่ ฉันคิดว่าตัวเองได้เจอกับความสุข ที่ช่วยลากออกไปจากนรกนี่แล้วแท้ๆ อิสนะ นี่นาย เดี๋ยวนะ นั่นก็หมายความว่า ใช่แล้ว ฉัน ชินอิจิโร่ นาย เอมะ พวกเราไม่ใช่พี่น้องกัน ฉันไม่ได้มีสายเลือดเดียวกันกับใครเลย ล้อกันเล่นใช่ไหม นี่ ไมกี้ นายอยากจะช่วยฉันใช่ไหม ไม่มีอะไรช่วยฉันได้หรอก ใช่ไหมล่ะ เอมะ อิชนะ แล้วใน EP ที่ 176 177 ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำใน EP ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ